สวัสดีค่ะ มาพบกับ JK โน ในคลิปนี้นะคะ JK โน ขอแจ้งไว้ก่อนนะคะ ทุกท่านว่าทางเราเพียงมาแนะนำนะคะ เราไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะคะ แนะนำให้ทุกท่านได้รับชม และถ้าถูกใจเราจะใส่เบอร์โทรพร้อมรายละเอียดต่างๆ ไว้ที่ใต้คลิป ท่านสามารถติดต่อเจ้าของบ้านหรือที่ดินในคลิปนั้นได้โดยตรงเลยนะคะ ทุกท่าน ในวันนี้นะคะเราก็จะพามารับชมเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวหนองเกตน้อยพัทยานะคะ ทุกท่าน หมู่บ้านพัทยาปาร์คฮอ1หนองเกตน้อยพัทยานะคะหลุดจองค่ะบ้านหลังนี้นะคะ เจ้าของเลยลดราคาพิเศษไปเลยนะคะ จากปกติ 2 ล้านกว่า ลดเหลือเพียง 1,980,000 บาทนะคะ ปัจจุบันเจ้าของทำงานอยู่ที่นิคมแหลมฉบังค่ะทุกท่าน บนพื้นที่ 60 ตารางวานะคะ หมู่ที่ 3 ตำบลตะเคียนเตี้ย อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี บ้านหลังนี้นะคะ มีขนาด 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 1 ห้องนั่งเล่น 1 ห้องเก็บของ และ 2 ที่จอดรถค่ะทุกท่าน มีพื้นที่ใช้สอยภายในบ้านประมาณ 240 ตารางเมตรนะคะ บ้านหันหน้าไปทางด้านทางทิศเหนือ มีแอร์ 2 เครื่อง เครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ ปั๊มน้ำถังสำรองน้ำนะคะ พร้อมทั้งต่อเติมเคาน์เตอร์ครัวไว้เรียบร้อยค่ะ มีลานซักล้างนะคะ พร้อมที่จะย้ายเข้าไปอยู่กันได้เลยนะคะทุกท่าน มีต้นไม้หน้าบ้านนะคะทำให้บรรยากาศร่มรื่นยิ่งขึ้นนะคะ และมุมปลูกผักสวนครัวด้วยค่ะทุกท่านพื้นที่กว้างขวางอยู่สบายนะคะ มีพื้นที่เหลือๆให้เราสามารถตกแต่งบ้านให้สวยงาม และสร้างบรรยากาศที่ร่มรื่นให้แก่บ้านเราได้อีกนะคะ 1,980,000 บาทค่ะทุกท่าน อยู่ใกล้วัดหนองเกตน้อย ใกล้พัทยา ใกล้สายมอเตอร์เวย์ ใกล้สุขุมวิท ใกล้ถนนเลียบทางรถไฟนะคะ ท่านใดสนใจสามารถติดต่อเข้าไปได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ นัดชมพื้นที่จริงประกอบการตัดสินใจกันก่อนได้นะคะสำหรับคลิปนี้ JK โน ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ